สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ขอแนะนำสปอนเซอร์หลักจากช่องของเรานะครับ ร้านเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ มารุช็อปนะครับ ใครที่สนใจซื้อแพ็กเกจ LINE Rangers ต่างๆ สามารถทักแฟนเพจสอบถามไปได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้ description นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ ใครที่ใช้บริการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ อย่าลืมมาบอกมาจากช่องของเรานะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อนะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับ อยู่กันในช่อง Nueng GTC นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับน้องหัวฟ้านะครับตัว Aqua นะครับหรือชื่อในเกมเรียกกันว่าเป็นตัว Aqua เนาะก็ ID นี้นะครับเป็น ID ของน้องสไปซ์นะครับที่ฝากผมเปิดนะครับ ตอนแรกเราจะตามล่าหาเมกุมินกันนะครับ แต่ไม่มาครับสำหรับตัวเมกุมินนะไม่ออกนะครับ ออกมาเป็นตัวน้องหัวฟ้าก็คือตัวอควอเนาะหลังจากที่ได้มานะครับสำหรับ Ranger ตัวนี้นะครับก็ได้ปั้น max ไป ผมก็ได้ปั้น max ไว้ในคลิปแล้วแหละ แต่ยังไม่ได้รีวิวแบบอย่างแน่ชัดนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมารีวิวให้ทุกคนดูกันนะครับว่าเฮ้ย Ranger ตัวเนี้ยมีดียังไงนะครับด้วยความที่ Ranger ตัวเนี้ยไม่มี damage เลยนะครับ เราจะใช้งาน Ranger ตัวเนี้ยยังไงให้มีประโยชน์ที่สุดนะครับ Ranger ตัวนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่แร่ธาตุเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับ ID ใหม่ๆนะครับหรือ ID แบบเพิ่งเล่นอย่างเงี้ยก็จะประสบปัญหานะครับเรื่องแร่ธาตุอยู่แล้ว ล่าง 8 ดาวเริ่มต้นมาที่ 1,800 นะครับ 8 ดาวฟ้า 2,001 นะครับ Hyper 1,900 นะครับ 9 ดาว 2,300 นะครับจะพอๆนะครับกับตัวบาวอัศวินเลยนะหรืออาจจะมากกว่าบาวอัศวินไหมนะครับมันจะมาทรงๆแบบช่วงมันจะมาทรงๆแบบพวกตัว NFT 9 ดาวครับเนี่ย2,400 เนาะอันนั้น 2,300 นะครับแร่ค่อนข้างเยอะจริงๆนะครับ collabo นี้นะครับสำหรับตัวหลักๆเนาะก็จะเป็นตัวเมกุมินนะครับกับตัวอควอเนาะเมกุมินก็น้อยมาหน่อยอควอนี่เยอะมาเลยนะครับ อ่ะก็จะเป็นตัวนี้นะครับโอ้อันนี้แร่2020 เองนะครับโอ้ Ranger ตัวนี้นะครับสำหรับมือใหม่นะผมแนะนำนะครับว่าให้เล่นแค่ร่าง Hyper Max ไปก่อนนะครับถ้าเกียร์เรายังไม่แน่นพอนะเนี่ยจะเล่นแบบเพื่อนผมก็ได้นะครับเนี่ยมันจะใกล้เข้าคริสต์มาสแล้วนะครับก็เปิดหาเนี่ยกระดิ่งนะครับลดแร่ตรงเนี้ยนะครับจากกระดิ่งเนี่ยสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 30% สำหรับเวลแรกนะอันนี้คือ up max แล้วเนาะมันจะได้สูงสุด 30 แต่เวลแรกที่เราต้องหาเนี่ยตรงเนี้ยมันจะต้องเป็น 5% เอา5คูณ6ไปก็จะเป็น 30% นั่นเอง 6 เวลนะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นรองเท้าปีกเมฆเนี่ยลดแร่สูงสุดนะครับก็คือ 6.3 นะครับเอา 6.3 คูณ 6 ก็จะเป็น 37.8 เนี่ยตามนี้เลยนะครับอ่ะส่วนช่องแรกนะครับ ใส่เลือดนะครับไปก็ได้นะครับยิ่งหาเลือด2จุดได้ยิ่งดีนะอาจจะเป็นแบบเนี่ย1จุดแล้วก็เป็นออฟล็อกอีก1จุดนะครับก็ไปหาพวกเกียร์พวกคริสต์มาสนะครับอย่างเทียนคริสต์มาสนี่ก็เป็น ชิ้น ก็เป็นนะครับในพวกของคริสต์มาสตระกูลคริสต์มาสเหมือนกันนะมีเทียนมีลูกกวาดนะครับมีธนูได้ธนูแจ๋วเลยนะครับตัวนี้หลักๆเลยนะครับตัวนี้เป็นสายพลังนะครับทั้งป่วนนะเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาดูกันว่ามันจะป่วนได้ดีขนาดไหนนะครับใบ4วินาทีขัดขวางการฟื้นฟูยกเลิกอมตะนะครับและ skill 2ก็จะเป็น buff นะครับสร้าง barrier เพิ่มพลังชีวิตเพิ่มการต้านทักษะไฮไลท์หลักเลยนะครับหยุด5วินาทีนะครับส่วนใครที่มีลดแร่พอแล้วนะครับก็สามารถขึ้น9ดาวเอาความสามารถร่างโคลนได้เลยนะครับจะเพิ่มให้แบบสร้างตัวเนี้ยได้เยอะมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ Ranger ตัวเนี้ยเก่งมากขึ้นไปอีกนะครับปล่อยมาเยอะๆนะครับปล่อยมาเยอะๆนั่นเองอันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูนะครับว่าเฮ้ยเราจะดูยังไงล่ะครับว่าเกียร์เราเพียงพอต่อการที่จะขึ้นตัวนี้เป็น9ดาวไหมนะครับถ้าใครเกียร์ไม่พอเนี่ยเล่น Hyper Max แบบ ID นี้ไปก่อนนะครับการดูเกียร์นะครับผมอยากให้มีเนี่ยลดแร่นะครับมีหลบมีต้านเนี่ยแบบเนี่ยสัก1ชิ้นนะฮะแล้วออฟลองเนี่ยเลือกเป็นลดแร่แบบนี้ได้เลยเห็นไหมเนี่ยแบบเนี่ย1ชิ้นคือไม่จำเป็นจะต้องเป็นนาฬิกาเบนเทนนะครับเป็นชิ้นไหนก็ได้นะครับให้มันมีออฟเป็นแบบเนี้ยลดแร่หลบต้านแล้วก็เอาออฟ4เนี่ย มันเป็นสายพลังปลดมาเนาะก็ใช้เป็นลดแร่ไปนะครับถ้าอัพสูงสุดเนี่ยมันจะได้ 18% ส่วนช่องกลางเนี่ยจะหาเป็นรองเท้าลดแร่ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นแบบนี้จะดีเลยนะครับก็คือมีลดแร่มีหลบมีต้านอันนี้เขาเล่นต้าน100หลบ100นะครับไม่ได้เน้นเลือดอะไรขนาดนั้นก็มี เลือดจากตรงนี้แค่จุดเดียวเองนะครับ ก็ไม่ได้เน้นเลือดนะครับเน้นเป็นหลบต้านนะครับสำหรับท็อปตำนานนะนี่ครับ หลบ100นะครับต้าน130ต้านค่อนข้างเยอะ ก็ต้องมีเกียร์ลดแร่ให้มันเพียงพอจริงๆนะครับมันจะได้เล่นสะดวกมากขึ้นมาครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับว่าเฮ้ย Ranger ตัวนี้นะครับว่ามันจะใบ้ดีขนาดไหนนะครับมันจะเหมือนยมทูตมากขนาดไหนเดี๋ยวมาดูกันยมทูตนะครับจากเดือนที่แล้วนะข้ามมานะครับก็ท็อปตำนานก็ยังเล่นอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับเนื่องด้วยที่แบบมันใบ้ดีมากนะครับมี summon อีกนะครับค่อนข้างป่วนเลย หลายๆคนก็เสียใจกันนะครับที่แบบเอ้ย skill มันสวยมากเลยนะครับแต่ไม่มี damage นะฮะซึ่งตอนนี้ยังมองไม่เห็นนะครับว่ามีใบแล้วเหรอผมมองไม่เห็นใบเลยนะฮะ ไม่รู้ว่าติดใบบ้างหรือเปล่านะครับปล่อยไปเยอะๆเลยนะครับเพราะไม่มี damage อันนี้ damage มาจากอันเบโดเนาะ ก็ ผมว่า skill ค่อนข้างบ่อยเลยนะ buff แล้วก็ skill บ่อย skill ค่อนข้างเร็วด้วยมั้งนะนี่ครับ skill สวยจริงๆนะครับแต่ไม่มี damage จริงๆซึ่ง ผมไม่เห็นเลยว่าใบหรือเปล่า <laughs> แต่อันนี้เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับว่าใบหรือเปล่าอย่างยมทูตเนี่ยมันมีข้อดีนะครับตรงที่แบบเขามี skill damage ด้วยเนาะ damage ถึงจะไม่ได้หนักแต่ก็มี damage ให้เห็นอยู่เหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้คือไม่มี damage เลยนะครับก็คือมาเล่นทางแบบป่วนจ๋าๆเลยดีกว่า ก็คืออ๋อนี่ไงติดพัดใช่ไหม เป็นรูปพัดครับติดรูปพัดเมื่อกี้เห็นละ ติดรูปพัดครับ แต่มันไม่ได้ติดเป็นไอ้นี่เนาะเป็นเครื่องหมายใบอ่ะมันติดเป็นพัดม่วงๆใช่ไหม ปกติถ้าใบ skill เนี่ยมันจะติดเป็น รูปอันนี้ไงมันเหมือนมันจะโดน skill ทับซ้อนบ้าใบอ่ะหรือเปล่าหรือผมคิดไปเองวะเนี่ย หรือมันเป็น skill ของ monster อยู่แล้วงงฮะไอ้ skill ดอกไม้อ่ะ <laughs> แต่เบื้องต้นนะผมเห็นนะครับว่าติดพัดนะครับซึ่งติดพัดเนี่ยอาจจะเป็นเรื่อง ของขัดขวางนะครับเป็นขัดขวางการฟื้นฟูไหมสำหรับ skill แรกนะฮะส่วน skill 2ก็ buff เลือดมาแบบจุกๆนะฮะแต่คือมันไม่มีอะไรเลยจริงๆอันนี้ก็คือมันไม่มี damage เนาะมันก็มา skill สวยจริงๆก็เสียดายนะครับที่แบบเฮ้ยไม่สามารถสร้าง damage ได้นะครับแต่ก็เอามาเล่นเป็นทางป่วนได้เหมือนกันมาครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับก็คือผมจะเอานะครับตัวอควอเนาะขอเรียกเป็นอควอแล้วกันเนาะตามชื่อเกมเลยแล้วกันเกมเขาตั้งว่าอควอก็เรียกเป็นอควอไปเนาะแต่ใครถนัดเรียกอควาก็เรียกอควาไปเนาะตามอนิเมะอะไรพวกนี้นะครับ นี่ครับเป็นตัวบราวอัศวินนะครับ damage ไม่มีทั้งคู่นะเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงครับในเรื่องการใบ้ถ้าเกิดว่าใบ้ติดดีเนี่ยเขาจะไม่สามารถดันผมมาข้างหลังได้ งงไหมอันนี้คือทดสอบการใบ้เพราะว่าบราวอัศวินเนี่ยมันจะมี skill ที่ผลักนะครับ Ranger เรากระเด็นติดป้อม ถ้าแบบเราสามารถแบบเฮ้ยดันไปได้บ่อยๆเนี่ยแสดงว่าเฮ้ย มันใบ้ดีนะครับแล้วก็หลบค่อนข้างดีด้วยนะครับอันนี้เดี๋ยวมาดูกันบราวอัศวินก็มีผลักติดอยู่เหมือนกันนะนี่นะ เมื่อกี้นะครับติด stun ไปด้วยนี่ครับติด stun หยุด5วิเริ่มติดแล้วนะครับบราวอัศวินเขาปล่อยตัวไม่ออกนะฮะ แต่ก็เห็นได้ว่าก็โดนผลักติดอยู่เหมือนกันนะครับ นี่ฮะอันนี้โดนดันเดี๋ยวพัดกลับไปให้ทุกคนเห็นกันชัดๆอีกทีนึง น้ำแข็งไปครับ เฮ้ยทำไมใช้ item ดีจังอะ <laughs> เดี๋ยวให้เห็นนะครับว่า นี่ครับโดนผลักติดอยู่เหมือนกันนะครับ <laughs> คือ skill มันสวยแบบโอ้โหแบบเอ้ยน่ามี damage เนาะอะไรอย่างงี้เนาะแต่ไม่มีนะฮะก็แบบ เป็นไอ้นี่อย่างเดียวจริงๆนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้ ถามว่าใบมันมองยังไงผมว่ามันน่าจะเป็นพัดม่วงแหละเพราะว่า คือปกติเวลาใบเนี่ย skill เนี่ยมันจะขึ้นอย่างยมทูตเนี่ยเขาจะขึ้นเป็นรูปจุดๆๆนะครับก็คือเหมือนกล่องข้อความเนาะอันนั้นนะคือใบสำหรับผมใช่ไหมแต่ อันนี้นะครับมันขึ้นเป็นรูปพัดนะครับก็คือน่าจะเป็น skill ตรงนี้แหละก็คือใบไปด้วยแหละนะครับแล้วก็ขัดขวางการฟื้นฟูไปด้วยนั่นเอง4วินาที ก็ไม่ได้นานอะไรนะ4วินะครับไม่ได้นานเท่าไหร่ยมทูตน่าจะนานกว่า5วิเนาะ 5-6 วิจำไม่ได้เหมือนกันอ่ะ เดี๋ยวเราพาตอนนี้ไปเล่นกันเป็นทีมบ้างนะครับว่าเอ้ยเล่นเป็นทีมเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับจะช่วยได้บ้างหรือเปล่านะสำหรับตัวอควอเนาะ ตัวอควอจะช่วยได้บ้างหรือเปล่าแบบไปเล่นเป็นทีมไงอาจจะช่วยแบบ ใบได้ดีขึ้นทำให้ทีมเราแบบ จัดการเขาได้มากขึ้นนะครับยิ่งเรามีตัว damage เก่งๆอะไรอย่างงี้เดี๋ยวมาดูทีมนี้กันนะครับเป็นบราวร็อก9ดาว max นะฮะผมขอจะเน้นแล้วกันเนาะผมขอเน้นนะครับเป็นตัวนี้กันแล้วกันนะครับมาเดี๋ยวมาดูกันว่า เอ้ยหยุด5วินาทีนี่มาทางหยุด5วินาทีด้วยจะเป็นยังไงครับใน PVP นะครับว่าจะดีขนาดไหนไป มีอดูบิทครับซัมมอนนะฮะ มันจิโร่รี skill นะครับท่านอคอนะครับได้ใช้บ้างหรือเปล่าโดน stun ไปแล้ว <laughs> โอ้โหหยุด5วินะครับ มา เดี๋ยวมาดูความถึกกันบ้างเฮ้ยแต่ผมว่าถึกนะ เป็นดามเป็นธาตุน้ำเป็นพลังน้ำเนี่ยในลีกระดับสูงเนี่ยจะเจอไม้ค่อนข้างเยอะไม้ตึงๆแต่สามารถยืนรับ damage ได้เพราะว่าเกียร์เนี่ยค่อนข้างที่จะแบบเปราะเลยนะรองเท้ารถแรกเนี่ยเลือดก็มีจุดเดียวจาก ไม้กวาดผมมองว่ามันน้อยนะ ซึ่งแบบโอ้โหดูดีนะครับดูดีจริงๆดูดีจริงๆนะครับดูดีจริงๆนะ ไม่ได้แบบบางเฉียบนะครับมันมีข้อดีข้อเสียต่างกันเนาะอย่างตัวเมกุมินที่ผมเพิ่งรีวิวไปเนี่ยข้อเสียของเขาก็คือจะ เปราะบางนะครับแต่มันยืนไกลอยู่แล้วมันไม่มีปัญหานะครับแต่ตัวนี้เนาะยืนใกล้นะครับยืนใกล้แล้วแบบ ไม่ตายด้วยเป็นพลังน้ำนะครับเดี๋ยวผมพาไปทดสอบกันนิดนึงอันนี้ผมจัดหนักเลยนะครับเอาม็อบ9ดาว max ID หลักของผมนะครับมาทดสอบนะครับไปเล่น PVP เมื่อกี้นะครับเห็นรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมมันยืนได้นานจริงๆนะ เรามีเลือดแค่จุดเดียวเองนะครับแสดงว่าเกมเนี่ยเขาทำไอ้นี่เอา เรียบร้อยเลย <laughs> อันนี้น่าจะ damage หนักเกินไปเลยป่ะ เมื่อกี้ผมกำลังจะชมเลยว่าเอ้ยทำไมมันยืนถึกจังวะอ๋อแต่ถ้าเจอไม้แบบตึงจริงๆก็เอ้ยอันนี้ยืนได้นะเฮ้ยอันนี้ยืนได้ทุกคนทำเล่นไป คือจริงๆเนี่ยเปราะบางขนาดนี้นะครับเป็นแค่รองเท้าอ่ะกับไม้กวาดเนี่ยมันไม่ควรยืนได้แล้วนะแล้วมันเป็น damage ธาตุเราโดนทางแพ้ธาตุด้วยครับม็อบอ่ะมัน damage แรงอยู่แล้วนะครับแล้ว9ดาว max อีกเกียร์ก็อัปเกรดธาตุอีก แต่เมื่อกี้ก็รู้สึกว่ามันจะยืนได้นะ เนี่ยก็ปล่อยมาตายอยู่นะครับ ผมถือว่าถึกเป็นพิเศษนะ ถือว่าถึกเป็นพิเศษไม่ได้แบบเปราะบางจนแบบ ทำอะไรไม่ได้เลยเหมือนจะมาต้านได้อยู่นะครับเพราะว่า ช่วงต้นเนาะช่วงต้นเนี่ยมาต้านได้อยู่แต่หลังๆเนี่ยม็อบเนี่ยมันมาเป็นกองทัพแล้วมันต้านไม่ไหวนะครับถือว่าได้เดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ อีกสักเกมหนึ่ง นี่ฮะ ลองทีมนี้ดูนะครับมีทั้ง เมกุมินนะครับแล้วก็ท่านอัคคอนะครับผมนะไป มา เดี๋ยวมาดูกันว่าเล่นเป็นทีมนะครับยืนได้ไหม ผมว่าไม่ต้องกลัวนะถ้ามันถึกขนาดเนี้ย แบบมันถึกขนาดนี้ผมว่าไม่ต้องกลัวเลยเมกุมินน่ะน่าจะตีเข้ายากครับขนาดเอาไม้มาตบมันยังดูอึดกว่าปกติเลยนะครับมันดูยืนได้อยู่นะครับคือมันต้องเทียบด้วยน้องเกียร์มันลงเท้าอ่ะมันทำให้ผมแบบเกินคาดว่ะจริงๆฝั่งนั้นก็มีนะครับฝั่งเราก็มีเดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ นี่นะผมว่ามันยืนได้นะเนี่ย ใช้ได้เนาะใช้ได้ใช้ได้ครับ ใครที่แบบ เปิดได้นะครับเปิดคริสต์มาสเลยหากระดิ่งใส่แล้วก็ช่องกลางไม่มีรถแร่เกียร์รถแร่ดีๆใส่ก็ใส่รองเท้ารถแร่ไปเลยนะครับแต่ถ้าโชคดีเปิดได้ช่องกลางดีๆก็ใส่ไปเลยนะครับนี่ฮะ เรียบร้อยครับผมนะ เมกุมินก็ตีไม่เข้านะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหเมื่อกี้ตบกันเรียบร้อยเลยเดี๋ยวไปขอทดสอบกับ ID หลักเป็นบากิ9ดาว max หน่อยมารู้สึกว่าแพ้ทางท่าจะตบไม่เข้าเลยครับเมื่อกี้เมกุมินตีไม่ตายเลยเดี๋ยวมาดูกันนะครับบากิอัปเกรด9ดาว max จะเอาตัวนี้เข้าหรือเปล่า 1-1 นะฮะ เราหยุด5วินาทีฝั่งนั้นแร่พัน โอ้โหนี่นะโดน stun นะฝั่งนั้นโดนแน่นอนอยู่แล้วครับ ไม่เป็นไรครับโอ้โหแต่ยืนได้ยังถึก ถึกจริงนะฮะ อันนี้คือถึกจริงๆนะเนี่ย บากิ9ดาว max โอ้โห บากิ9ดาว max นะครับยังใช้เวลานะครับในการจัดการตัวอคอนะครับผมนะดูดิ ถึงมันจะโดนสถานะง่ายนะคือที่มันโดนสถานะง่ายนะเพราะว่าผมอ่ะใส่หลบต้านให้มันน้อยนะครับใส่หลบให้มันน้อยด้วยนะครับหลบมันน่าจะมีจากแค่กระดิ่งเองอ่ะมันไม่พอเนาะอาจจะต้องสักหลบ 70-80 นะฮะแต่นี่ครับ โอ้โห เมื่อกี้โดนพลีชีพจากบากิไป เห็นไหมครับ คือแบบยืนชนกับธาตุไฟได้เลยอ่ะนะ <laughs> ใครเปิดได้ตัวนี้นะครับก็ไม่ต้องกลัวเมกุมินนะผมว่ามันก็ยืนรับ damage เมกุมินได้อะบากิก็เป็น damage ถือว่าหนักเหมือนกันนะครับ มี re skill อีกเนี่ยเห็นไหมโอ้โหถือว่าเกินคาดจริงๆเดี๋ยวไปเปิดเกียร์บากิให้ดูนะครับนี่ฮะ เฮ้ยโอ้โหอันนี้ตกใจเหมือนกันนะเนี่ยนี่นะเกียร์บากิผมนะ โอ้โหโดนแน่นอนนะครับนี่6ล้านนะครับอัปเกรดธาตุอีก นี่ฮะตึงๆทั้งนั้นเลยอ่ะโอ้โหยังรับ damage ได้ สุดยอดครับผมนะตัวนี้นะ ก็มีข้อดีจริงๆนะแต่แพ้ทางธาตุเจอม็อบไปไม่ไหวนะม็อบมันชนะทางธาตุแล้วมันโหดเกินเกียร์เรามีแค่นี้เองเนาะ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวอควอนะครับก็ทุกคนก็น่าจะได้เห็นถึงประสิทธิภาพแล้วนะว่าเฮ้ย collabo รอบเนี่ยเขาทำมาไม่ได้เก่งแบบโดดเด่นเลยแต่เกมนะทำให้เก่งมาเป็นแบบเป็นด้านนะอย่างตัวเนี่ยเป็นพลังก็ เก่งทางพลังไปเลยสามารถยืนรับ damage ได้นะครับถึงจะแพ้ทางธาตุก็ยังยืนได้ถ้าไม่ได้แบบแพ้เจอธาตุที่แพ้ทางแล้วเกียร์โหดเกินปั้น max 9ดาว max อะไรเงี้ยเนาะมันก็พอยืนได้ยิ่งเจอธาตุที่เราชนะทางเนี่ยนะเราชนะทางธาตุไฟเนาะเจอพวก damage ไฟโอ้โหยืนสบายเลยนะยืนคุยกันได้เลยนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมมองว่าน่าสนใจนะเก็บไว้ได้นะครับผมนะ ส่วนใครที่เริ่มเล่นเดือนนี้นะครับ Ranger ที่ควรมีก็เนี่ยแหละตัวเนี้ยเป็นตัวแท้งส่วนตัวเนี้ยเป็นตัว damage ครับเมกุมิน ต่างกันตัวนี้ยืนแทงตัวนี้ตัว damage ถ้าจะให้ดีเปิดให้ได้ตัวนี้ด้วยครับ Darkness นะฮะ เล่นคู่กันไปเลย 3 ตัว สบายๆครับเขาทำเก่งกันมาคนละด้านเลย ก็คลิปนี้มีเท่านี้นะครับ ไปเจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ